พี่น้อง ลายเลือกเอา เลือกเอาแต่ดอกแบบนี้จ้ะละอ่อนละอ่อน อันเรื่องเหลือนี่เขาก็จะไปตัดออกนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆไว้ละอ่อนนะเนี่ย เมื่อวานนี่ก็มาเก็บเด้ นี่ งามบ่จ้ะ นั่นจ้ะดอกหนึ่ง นี่จ้ะ ไว้ละอ่อนเลย นี่ก็ดอกหนึ่งพุ่นก็ดอกหนึ่งเพื่อนๆโอ้อันนี้นิ่มเรียกว่าเอา เอาตัวนี้ เขาสิหาเตะดัตเตะ ที่ว่าละอ่อนละอ่อนละอ่อน อ้าวเดี๋ยวเพื่อนๆกำลังโผล่ขึ้นมาเห็นแวบๆไปข้านไป ข้านยามโมนี่ก็บ่ บ่ต้นเอาดอกพี่น้อง นี่เด้ นี่ แพ็คคู่เลย กำลังกรุบกรับเลยล่ะเนี่ย เนี่ย กำลังกรุบกรับกรุบกรับ พอได้มวนอยู่ นี่ รุ่นรุ่นซ้ำอัน นี่กำลังเป็นแต่แซ่บซ้ำนี่
มันหลายแล้วมันเก็บ มันไอ้นี่แล้ว
บ่เมื่อวานนี่ยายก็
มันอิ่มแล้ว
เอาไปเฮ็ดเบิดเลยเด้
ทีนี้มันก็บอกว่าสิพาไปขายอยู่เบียร์หนุ่มไปบ่
นี่จ้านี่จ้า
บ่สิบ่ได้ขยันเก็บ ปานขายดอกทีนี้แล้วก็เขาม่วนๆก็
งามบ่ อ่าละอ่อนอยู่โดดๆ
แต่ว่ามันไปไกลขี่รถไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
นี่
เอ้าอันนี้เจ้าบ่เอาบ่
บ่
ฮะ
หึ
มันมันเน่าบ่
มันนิ่มแล้ว
ไปเอาใส่กรอบ ยังจะได้ยังทันเก็บ
เฮ็ดดิ
สิทายบ่เฮียยังบ่ทัน
ทายอยู่ทายอยู่ทายอยู่
เออมา
โอ้ย
ดอกงามๆนี่สิ เฮ็ดให้เฮียเด้
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ไปน่ะตรงฟ้านั่นน่ะจำได้บ่ที่เขาเขาเคยไปตรงนู้นนั่นน่ะ
สู้ไม่เบิ่ง
นี่รถจอดอยู่เด้
นี่ แพ็คคู่ ปิดไว้ด้วย แพ็คคู่จ้ะ เพื่อนๆ นี่ อันนี้ แอบซ่อนอยู่สามดอกเพื่อนๆ นี่เด้ ย่างไปห้านไปแล้วได้เมื่อกี้บ่เห็นเนาะ นี่แหละ เก็บทุกมือก็ได้ทุกมืออยู่จ้ะปิดไว้ นี่เด้เพื่อนๆ ก็สวยอยู่นะ นี่ อันนี้ก็หนึ่งดอก นี่หนึ่งดอก ตุมุติมิ ตุมุติมิ นะกันเนาะ จ้ะปลาเห็ดปลาเห็ดนี่ สีงามงามพี่น้องนี่ สีแบบ สีแบบจ้าบมากเลยสี สีงามงามนี่ สีน้ำตาล เหมือนขนมปังไหม คือเพิ่นว่าเนาะ งามบ่จ้ะ พี่น้องงามบ่ เหมือนขนมปังไหมเลย นี่ นี่ งามบ่ เอามันบ่เห็นเนาะ โอ้อันนี้เอาปล่อยไว้เพราะว่าเขา เขาโอระนอแล้ว เขาจะเอาแต่ละอ่อนเหมือนกันเลย ก็แบบสวยเลยนะ นี่ดู ว่าอันนี้ว่ามันราชินี ราชินีเห็ด บางเพื่อน อันนี้บ่แม่นเห็ดเอา